จัดทำขึ้นเพื่อการฝึกพากย์เท่านั้น เป็นเวลากว่าแปดปี
ห้าปีเว้ย อ๋ออ๋ออ่านผิดอ่าน
พวกเราพยายามที่จะต่อต้านมัน ความกลัวและหวาดระแวง
เดี๋ยว
ปกคลุมกาแล็กซี่
เดี๋ยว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 
คาล ลองมองเข้าไปที่ไฟสิ มันทำให้นายอบอุ่น เป็นมิตรกับนาย แต่ถ้าหากไม่ระวัง มันจะกลืนกินนาย และเผาทุกสิ่ง จนเหลือแต่ขี้เถ้า
นายปล่อยให้กาแล็กซี่ตกอยู่ภายใต้เครื่องจักรของจักรวรรดิได้ยังไง ความหวังมันอาจจะอยู่สูงเกินเอื้อม แต่ฉันว่าในที่สุดเราก็เจอสถานที่ที่จักรวรรดิไม่สามารถเข้าถึงได้ ลองนึกดูสิ ไม่ต้องคอยแหงนมองอีกต่อไป สถานที่ที่เราจะต่อสู้เพื่อมัน ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไร สงครามดวงดาว เจดีหนีตาย ให้เสียงทำไมโดยพันไทยหลังอ่าน